ไพ่ใบต่อมานะคือไพ่ The Star ไพ่ของดวงดาวไพ่ดวงดาวจะเห็นได้ว่าจากรูปภาพเป็นนี้เป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะนางแก้ผ้าแก้ผ่อนการแก้ผ้าเนี่ยมันบ่งบอกถึงความสามารถทักษะวิชาชีพ ความสามารถจากตนเองล้วนๆไม่มี ใดๆเจือปน ด้วยตนเองอ่ะเขาเรียกว่าทุกอย่างอ่ะเอา by myself ทุกอย่างฉันทำด้วยตนเองทุกอย่างจริงๆนะประมาณนี้ขึ้นมาไม่มีสิ่งอะไรมาช่วยเหลือไม่มีใครมาช่วยเหลือจุนเจือทั้งสิ้น จากดวงดาวเนี่ยจะเห็นได้ว่าภาพผู้หญิงคนนี้กำลังแบบกางแขนกางขาเทน้ำออกจาก control เนี่ยจากเหยือกน้ำเนี่ยทั้งสองมือก็แปลว่าช่วงนี้บอกเลยว่างานหนักงานเยอะต้องจัดการงาน manage งานและตัวเธอเนี่ยเป็นคนที่มีความทุ่มเทในการงานแรงกายแรงใจต่อคนหมู่มากเยอะเหลือเกินน้ำที่เทเนี่ยก็เทไม่ได้เทเข้าตัวเองนะเทใส่รถดินลงบนน้ำก็แปลว่าทำอะไรบางอย่างเพื่อเพื่ออื่นเหลือเกินทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ต่อคนรอบข้างหนักมากบอกมาคำนี้ นะแล้วจากรูปภาพเนี่ยจะมีดวงดาวประดับประดับอยู่ในดวงดาวมันแปลว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่มีวิชาชีพความสามารถที่หลากหลายมีสีรุ้งเนี่ยรุ้งก็จะบอกถึงในเรื่องของพลังงานที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของความหลากหลายในตนเองทักษะที่ตัวเขามีเนี่ยเขาเรียนรู้อะไรเยอะนะเขาทำอะไรมาหลายๆอย่างนะแต่ถือว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่มีความเก่งเหมือนกันแต่คนนี้จะเป็นคนที่ถนัดในกับการทำอยู่ตัวคนเดียวการปิดทองหลังพระการทำอะไรแบบเหมือนกับฉันทำด้วยใจสงบสุขอะอยู่กับตัวเองประมาณนั้นเลย ไพ่ดวงดาวเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ปลีกวิเวกประมาณนึงนะแบบสงบฉันเพลิดเพลินใจฉันทำในสิ่งที่ฉันทำฉันมีความสุขพอแล้วประมาณนั้น การงานเหรอ ทุ่มเทหนักมากเป็นคนที่มีการทำงานเต็มร้อยสามารถทำงานได้หลากหลายอย่างเป็นคนที่มีจิตใจที่แบบอบอ้อมอารีเป็นผู้ให้ช่วยเหลือต่อคนรอบข้างไม่หวั่นแม้วันมามากไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก สุขภาพเหรอ กางแขนกางขาการกางแขนกางขาเบอร์นี้แล้วเนี่ยบอกเลยว่าปวดแขนปวดขาแน่นอน ความรักเหรอ รักจะเป็นในเชิงกับสงบไปเรื่อยๆหงอยๆไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย คุยกัน take care กันคนเป็นโสดก็ยังคงแบบสงบไปก่อนประมาณนี้ยังไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นยังคงเป็นบรรยากาศที่เขาเรียกว่าเนิบๆเรื่อยๆไปประมาณหนึ่งขึ้นมานะคะแล้วก็สุขภาพก็บอกไปแล้วปวดเมื่อยการการเงินเหรอก็ต้องเทน้ำออกไปนะคะทั้งสองมือเนี่ยก็แปลว่าจ่ายทั้งสองมือเลยนะหาเงินมาก็แบบเป็นการเสียเงินไปกับผู้อื่นอ่ะดวงนี้เป็นดวงของคนที่ภาพเป็นเนี้ยเป็นภาพของความเสียสละนะยอมลำบากยอมเหนื่อยเพื่อให้คนรอบข้างเนี่ยอยู่สุขสบาย เนี่ยรายจ่ายก็เลยเยอะนิดนึงประมาณนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอดวงดาวอันเนี้ยเป็นแนวพระโพธิสัตว์หมดเลยนะพระแม่กวนอิมก็ได้ประมาณนี้สามารถขอพรเขาได้นะเพื่อขอความมีบารมีขอความเมตตาหรือเจ้าแม่องค์ไหนก็ได้ที่แบบเป็นพลังงานที่ดูร่มเย็นอย่างเช่นพระแม่กวนอิมพระแม่สรัสวดีพระแม่ลักษมีพระแม่ที่เป็นผู้ให้อะพระแม่อุมาก็ได้นะตรงตรงนี้ขอพรได้เช่นกันจะนำพาให้มีโชคดีจ้ะตามนี้นี่คือไพ่ The Star ไพ่ดวงดาวไพ่ใบนี้บอกเลยเหนื่อยเหลือเกินภาระเยอะเหลือเกินแต่ฉันก็ยังคงต้องทำต่อไปเพราะฉันเป็นคนเสียสละนะ